ใครตั้งอ่ะ
เราต้องรู้ให้ได้นะว่าใครเป็นคนตั้งชื่อ WiFi นั่นนะพี่กายฝ่ายบุคคล หรือว่าจะเป็น พี แอล แผนกการตลาดหรือว่าจะเป็นหนุ่มเหนือหนุ่มเนิร์ดพี่สาลี่นี่แหละตัวน่าสงสัยอันดับหนึ่ง
ยิ่งฟังฉันก็ยิ่งสิ้นหวังอ่ะ สวัสดีค่ะคุณก๊อฟ
พักทานข้าวกันอยู่เหรอ
ฉันว่าคนนี้แหละใช่เลย
แกจะบ้าไง สาธุ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอให้ใช่ทีเถิด คุณก๊อฟเชื่อเรื่องความรักในออฟฟิศไหมคะ
คุณถามอะไรแปลกๆเนี่ย เชื่อสิ ความรักมันมีได้ทุกที่นะ
ก็ในเมื่อเขาตั้งชื่อ WiFi มาบอกรักเราเราก็แค่ตั้งชื่อ WiFi ตอบกลับไปไงล่ะ
ตื่นเต้นวะ
โอเค ฉันว่านะ เรามาเริ่มจากพี่กายก่อนเลยละกัน คนนี้เนี่ยฉันว่าต้องมีพิรุธแน่ๆ
เออว่ะ เขานั่งยิ้มอยู่ด้วยแก
แกเห็นได้ไง
ผ่านหน้าจอคอมไง พี่กายคะ
อุ้ย
พี่กายนั่งยิ้มอะไรอะคะ
โหน้องมาพอดีเลยพี่อ่ะไม่ใช่พี่ยิมได้ไงร้านโปรดปลาประจำของพี่เนี่ยร้านมันจัดโปรโมชั่นสามแถมหนึ่งเนี่ยว่าจะชวนพวกเราไปกินข้าวกันนะกินข้าวยังไปกินข้าวด้วยกันไหม ไปกินไหม ไปกินไหมไปกินไหมกินไหมอร่อยนะ
พวกเราสองคนกินมาแล้วค่ะ
เฮ้ยไม่ไปจะพลาดอร่อยมากเลยนะ
อุ้ยมากเลยตอนนี้ขอตัวกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
อ้าวไม่ไปหรออร่อยนะ
ขอบคุณนะคะ
โอเค ผู้ต้องสงสัยหมายเลขหนึ่งตัดออก
งั้นต่อไป หนุ่มเนิร์ดน้องเหนือแห่งตึกไอที นุ่น
เออ คนนี้ก็เป็นไปได้นะแก วันวันเอาแต่เล่นโทรศัพท์
แกลองเข้าไปถามสิ เข้าไปเลย อยู่โต๊ะนั้นน่ะ นั่งหน้าตาจิ้มลิ้มนะ เข้าไปถามเลย <laughs> เอา หายไปไหนแล้วล่ะ
น้องเหนือ เล่นอะไรอยู่อะคะ
เฮ้ย เฮ้ยจบได้จบได้จบได้ตีดิตีดิ yes เอ้า อะไรเนี่ยพี่แอร์เนี่ยผมเพิ่งตีป้อมฝั่งตรงข้ามแตก วู้ตอนเนี้ยผมขึ้นคอนอยู่ top สามของเซิร์ฟเลยพี่เจ๋งปะเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังคือตอนนั้นอะฝั่งตรงข้ามมันออกของอย่างนี้แล้วทีนี้ผมได้ออกของแก้ทางมันเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนเป็นยังไงอะ เดี๋ยวพี่มานะ
เออเดี๋ยว
บ๊ายบาย
พี่ไม่ฟังก่อนเหรอ
อะไรของแกเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก็ได้ออกจากที่นี่จนเย็นหรอก โอเค ตัดผู้ต้องสงสัยหมายเลขสองออกไปเลย
ถ้างั้นก็เหลือพี่แอลใช่ปะ
ใช่ละ ฉันว่าพี่แอลนี่แหละใช่แน่ๆดูสิ นั่งถือมือถือยิ้มเล็กยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไม่หยุดเลย
อืม ฉันว่าดูทรงก็น่าจะใช่นะ
ไปไหม โถเอ้ย ไอเราก็นึกว่านั่งยิ้มเพราะดูชื่อ WiFi ที่ไหนได้ นั่งเล่นเกมนอนหลับฝันดี โอ้ย แย่ เรายังเหลือผู้ต้องสงสัยอีกหนึ่งคน พี่สาลีไง ดูดิ เห็นไหม เขามองเราแล้วก็มองมือถือ แบบนี้เนี่ย มีพิรุธสุดๆ ตามใช่ไหม พี่สาลีคะ พวกเราสองคนเนี่ยรู้ความลับของพี่ทั้งหมดแล้วนะคะ ยังไงเนี่ยพี่สารภาพมาได้เลยค่ะ
ไม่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 ใจเย็นใจเย็นนะเซฟแป๊บนึงนะแก แกแกจะเขารู้ได้ไงอ่ะห้ามบอกใครนะห้ามบอกใครนะฉันขอร้อง
พี่สาลิททำไมถึง
พี่อยากมีคนมาดูแลหัวใจแบบกุ๊กงิ้งงุกงิ้งกับเขาบ้างอ่ะ
งั้นพี่ก็ควรบอกพวกเรากันตรงๆนะคะ พี่เนี่ยก็แอบ
อ่ะ พี่จะบอกให้พี่เล่นแอปหาคู่
ฮะ พี่เลยนะหาคู่
พี่อายอ่ะ พี่ไม่เคยโดนภาคพรหมจรรย์กับเขาบ้าง
พี่หมายถึง
เออ ไม่เป็นไรค่ะ ดีแล้ว ยังไงพวกเราสองคนเนี่ย ขอให้ปฏิบัติการการเสียพรหมจรรย์ครั้งแรกของพี่สำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ
โชคดีนะคะ
เออ เอาแล้วพวกเธอมาทำไมกันตรงนี้เนี่ย
งั้นฉันว่าเปลี่ยน WiFi กลับเถอะ อายคนเขาอะ
อืม เปลี่ยนกลับไปเลย ฉันว่าแผลเราล่มแล้วล่ะ
นี่ทุกคน ใครเล่นพี่เลนตั้งชื่อ WiFi เนี่ยฮะ เมื่อกี้ฉันจะให้ลูกค้าเข้ารหัส WiFi ของบริษัท แต่ชื่อ WiFi เป็นชื่ออะไรบ้าๆก็ไม่รู้ ใครที่เล่นพี่เลนเปลี่ยนชื่อเนี่ย ช่วยเปลี่ยนกลับด้วยนะ เจ้าตัวน่าจะรู้ดี
สวยเลย
นี่ทุกคน ผมขอสั่งห้ามไม่ให้ทุกคนตั้งชื่อ WiFi แปลกๆอีกนะ ไม่ว่าจะเป็น I love you at love you too อะไรเนี่ย เราเป็นบริษัทเอเจนซี่ ไม่ใช่บริษัทแอปหาคู่
โหหัวหน้าครับแค่ WiFi อ่ะยังไม่ให้หวานเลยผมเนี่ยขาดน้ำตาจนหงุดหงิดไปหมดแล้วเนี่ย
เอางี้ งั้นตั้งรหัสเป็น Sad WiFi I'm single เลยละงั้น
เออ คือ ผมผมผมเป็นคนใต้ครับหัวหน้า คือ ลูกค้าที่เรากำลังดีลงานทำกันในช่วงเนี้ยครับ สินค้าเป็นเครื่องปรับอากาศ เราเลยตั้งชื่อ WiFi ในช่วงนี้ว่า I love you air ให้เหมาะกับการส่งงานนะครับ เอ๊ะ แต่ว่าที่ผมตั้งชื่อ WiFi นี้ก็เพราะว่า
เออ เอาเป็นว่าครั้งหน้าก็อย่าตั้งชื่อแปลกๆอีกก็แล้วกัน ตั้งใจทำงานกันได้แล้ว
กาแฟค่ะคุณก๊อฟ
ขอบใจมาก แล้วก็ขอบคุณที่คุณบอกชอบผมเหมือนกันนะ
คุณก๊อฟ หมายถึงอะไรเหรอคะ
ก็ที่คุณตั้งชื่อ WiFi ว่า Love You Too ไง
คุณก๊อฟรู้ได้ไงคะ
ผมสั่งให้เหนือเช็คชื่อ WiFi ทุกเครื่องในบริษัทเองแหละ
เหรอคะ
แล้วจริงๆ ชื่อ WiFi ที่ตั้งว่า I love you air ผมก็เป็นคนสั่งให้เหนือเขาตั้ง เพราะผมไม่กล้าบอกตรงๆ
แล้วทำไม ถึงไม่กล้าบอกอะคะ
ก็ ถ้าบอกตรงๆ ผมก็ไม่ได้เห็นปฏิกิริยาของคนที่แอบชอบผมเหมือนกัน
ยายแอแก connect หัวใจสำเร็จแล้วสินะ ขอโทษเขานะ
เขินค่ะ
ไหวนะ
นี่ครับ skill พี่ครับ เกมก็จะเล่นนอนก็จะนอน <sighs> มา
นอนหน้าไล่ที่ฉันอยู่เวลาผ่านไปถึงบัดนี้ ก็ยังไม่มีผั ว
เดี๋ยวพักทานข้าวเสร็จผมขอกาแฟสักแก้วนะ
สองแก้ว
ถ้าถ้ามีแขกมันต้องสองแก้วไหม
สองแก้ว ก็เมื่อกี้บอกนางเอกละครน้ำเน่าเลยอ่ะ
คุยกับใคร
ฮะ
ใครเล่นพี่เลนเปลี่ยนชื่อ WiFi เนี่ยฮะ เมื่อกี้ฉันจะให้ลูกค้าตัก ผมขอสั่งห้ามเลยนะ ห้ามเปลี่ยนชื่อ WiFi แปลกแปลกแปลกอีก